สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่าเมื่อคืนนี้โอ้โหสุดยอดมากๆครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมอัดอาร์เซนอลไป4-1เละเทะเลยนะหลังจบเกมฮือฮามากๆครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยมองว่าความจริงยังคงตามหลังอาร์เซนอลชี้ว่า3เกมหลังจากนี้สำคัญมากๆนะครับ สนั่นของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยย้ำว่าตัวเองยังไม่ได้เปรียบอาร์เซนอลและ3นัดหลังจากนี้จะเป็นศึกสำคัญของแมนซิตี้ เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับเมื่อคืนนี้เปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอล4-1ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำให้สถานการณ์ตอนนี้แมนซิตี้ครับตามหลังอาร์เซนอลอยู่2คะแนนแถมลงสนามน้อยกว่าอาร์เซนอล2นัดนะครับ มาฟังสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าให้สัมภาษณ์หลังเกมเมื่อคืนนี้หน่อยเขาบอกว่า พวกเรามีการคุกคามในแนวรุกที่น่าเหลือเชื่ออยู่เสมอแต่การเชื่อมต่อระหว่างเออร์ลิงฮาแลนด์กับเควินเดอบรอยน์เนี่ยเป็นสิ่งที่สุดพิเศษอย่างมากวันนี้พวกเราพยายามใช้สิ่งนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้พวกเราเป็นแชมป์มา2สมัยติดต่อกันดังนั้นในช่วงต้นฤดูกาลพวกเราพูดกันว่าพวกเรายังพอมีเวลาแต่สำหรับอาร์เซนอลตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงทุกๆชัยชนะคือรอบชิงชนะเลิศ แต่2เดือนถัดมานักเตะทุกคนรู้ว่ามันจำเป็นต้องเข้าใกล้และต้องเอาชนะเพื่อให้มันอยู่ในการแข่งขันสภาพจิตใจในจุดที่คุณไม่มีทางเลือกซึ่งการเอาชนะถือเป็นสภาพจิตใจที่ดีที่สุดสำหรับการลงเล่นนักเตะแสดงให้เห็นว่าพวกเขาลงสนามเพื่อพยายามเอาชนะในทุกๆเกม3เกมต่อไปนี้สำคัญมากๆเพราะฟูแล่มวันอาทิตย์มาโกซิวาทำงานได้อย่างแสนวิเศษจากนั้นมี2เกมในบ้านกับเลสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เวสต์แฮม3เกมเหล่านี้จะเป็นตัวตัดสินถ้าหากพวกเราทำในสิ่งที่ต้องการได้ถ้าความเป็นจริงคือพวกเรายังคงตามหลังอาร์เซนอลมันจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับพวกเรามันเป็นการลงสนามแบบนัดต่อนัดพวกเราจะทราบกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าให้สัมภาษณ์หลังเกมเมื่อคืนนี้ครับ โอ้โหเล่นครบเครื่องมากๆ KDB เควินเดอบรอยน์โอ้โหสุดยอดนะครับ นักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไล่กันทุกคนครับอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ จี๊ดจืดไปเลยนะครับ เออร์ลิงฮาแลนด์ปล่อยผมยิงลูกสุดท้ายครับมันต้องปล่อยผมนะมันถึงจะยิงได้นะครับเมื่อคืนนี้ โอ้จวบจัดหลายทีมเลยนะครับเชลซีก็แพ้นะลิเวอร์พูลชนะนะครับเดี๋ยวไปตามกันต่อยาวๆฮะ